สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดท NBA นะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังข่าว เอ็น บี เอ นะครับผมมีเรื่องสำคัญครับที่อยากจะมาบอกท่านผู้ชมเพราะมันเป็นข้อมูลที่อาจจะทำให้วงการบาสเกตบอลเมืองไทยของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็คือเรื่องของเว็บไซต์ครับที่ชื่อว่า beatbucket dot me ที่ในตอนนี้นะครับผมทำการสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น Database ของนักกีฬาแล้วก็เป็นต้นแบบของการรับสมัครการแข่งขันบาสเกตบอลในอนาคตซึ่งมันก็ไม่อนาคตขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าตอนนี้มันสามารถใช้ได้แล้วซึ่งที่ผมจะใช้นั่นก็คือการแข่งขัน Beat Bucket ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะซึ่งเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าการแข่งขันเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับก็จะมีรุ่น ยู ยี่สิบสอง รุ่นประชาชนรุ่น ยู สิบแปด แล้วก็รุ่น ยู สิบหก ซึ่งถามว่าเว็บไซต์ของผมเนี่ยมันแก้ปัญหาอย่างไรมันแก้ปัญหาตรงที่กรณีที่นักกีฬาที่เป็นน้องๆเนาะไม่รู้ว่าเออพี่ครับผมเกิดวันเดือนปีนี้ผมสามารถลงแข่งรุ่นนี้ได้ไหมตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่ผมไม่รู้นี่ครับท่านผู้ชมครับเว็บไซต์ของผมเนี่ยมันสามารถบอกข้อมูลได้เลยว่าในตอนนี้เนี่ยเห็นไหมครับผมใส่ข้อมูลตัวเองลงไปก็คือชื่อกำพลมุตสมุทัยเกิดปีนี้อายุเห็นไหมครับสามสิบเอ็ดปีห้าเดือนแปดวัน Gmail เบอร์โทรติดต่อมาจากจังหวัดมุกดาหารอำเภอเมืองวุฒิการศึกษาแล้วก็มาจากสถานศึกษาอะไรสามารถใส่ได้เลยแล้วก็จริงๆตรงนี้ควรจะเป็นรูปหน้าตัวเองนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันถ้าหากว่าให้เอาแบบว่าข้อมูลตรงตามเป๊ะอ่ะมันควรจะเป็นข้อมูลที่แบบว่าบัตรประชาชนมีบัตรประชาชนแน่เพื่อเป็นยืนยันตัวตนแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยยังเป็นเรื่องของกฎหมายที่ผมเองอาจจะต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็แบบว่าอ่าอาจจะต้องมีให้แบบยอมรับในการจัดเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นยังเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็อยากให้สมัครแบบนี้ก่อนแล้วพอมาถึงวันจริงก็เอาบัตรประชาชนมายืนยันตัวเองเหมือนรายการอื่นๆแต่ว่าข้อดีของการที่มีเว็บไซต์แบบนี้ครับท่านผู้ชมนั่นก็คือว่าเห็นไหมครับถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยอายุเกินแล้วเนาะแล้วผมอยากไปลง ยู สิบแปด เห็นไหมครับผมมากดลงทะเบียนปุ๊บซึ่งตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่าแข่งวันไหนรุ่นอะไรนะครับแล้วก็รับสมัครกี่ทีมเห็นไหมครับรุ่นสิบแปดปีแล้วผมกดลงทะเบียนปุ๊บมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยครับว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้เนื่องจากอายุของคุณเกินกำหนดเพราะฉะนั้นคนที่แบบว่าอายุแบบสิบแปดปีครึ่งหรือว่าสิบเก้าปีที่แบบชอบแอบหลอยมาเล่นแข่งกับรุ่นน้องเงี้ยจบเลยครับคุณไม่สามารถลงทะเบียนได้ตัดปัญหาการโกงอายุแบบชัดเจนถูกไหมครับเพราะว่ายังไงข้อมูลมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วถ้าสมมติคุณมาแอบปรับเปลี่ยนปุ๊บอ้าวผมก็มาเช็คกับบัตรประชาชนคุณอยู่ดีข้อมูลตรงนี้คุณมันก็จะอยู่ตรงนี้ไปตลอดถ้าหากว่าสมมติผมเห็นปุ๊บเราทำการแบนได้เลยมันสามารถเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบข้อมูลเป็น database เนาะมันเช็คได้ผมแบนได้เลยแล้วก็สำหรับผมเนี่ยที่อายุสามสิบผมก็มาลงรุ่นประชาชนเห็นไหมครับแล้วก็ที่เด็ดที่สุดมันคือตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือการรับสมัครแล้วจัดทีมผ่านหน้าเว็บได้เลยตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองสมัครรุ่นประชาชนให้ดูนะครับกดลงทะเบียนไปเสร็จปุ๊บผมเห็นไหมครับมันลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมอายุผ่านเกณฑ์ทุกอย่างแล้วผมก็มากดตรงนี้ครับสร้างทีมสมมุตินะครับว่าชื่อทีม เอ็น บี เอ Time ชื่อย่อของทีมก็เป็น เอ็น บี เอ เฉยๆแล้วกดต่อไป แล้วหลังจากนั้นครับผมจะสามารถใส่รายชื่อของเพื่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้รายชื่อนี้นะครับจำเป็นจะต้องเป็น username ของเว็บไซต์ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการลงทะเบียนในแต่ละรุ่น ก็คือว่าสมมติว่าผมมีเพื่อนที่ชื่อว่าไอ้หน้าหล่อพ่อรวย เสร็จปุ๊บไอ้หน้าหล่อพ่อรวยต้องมาสมัครเป็น username ของเว็บไซต์ beatbucket dot me แล้วก็มาทำการลงทะเบียนรุ่นประชาชน พอทำการลงทะเบียนเสร็จปุ๊บไม่ต้องมาสร้างทีมนะครับ ก็คือปล่อยทิ้งไว้ ผมก็จะใส่ไอ้รูปหล่อพ่อรวย ชื่อไอ้รูปหล่อพ่อรวยตรงนี้เข้าไป แล้วในกรณีที่หาชื่อสมาชิกไม่เจอนี่ครับมาเลยครับ ก็จะมีรายชื่อของนักกีฬาที่เขาสมัครสมาชิกไว้อยู่แล้วเนี่ยมาดูเลยครับอ่าสมมติว่าเพื่อนผมชื่อคนนี้ Magic อาร์ เอ็กซ์ ผมก็แค่ก๊อปไปแล้วก็ไปที่จัดการทีมของผมมาดูที่ทีม ผมก็มาดูชื่อทีมของผมเมื่อกี้สมัครไปก็คือ เอ็น บี เอ Time เนาะชื่อทีม เอ็น บี เอ Time ก็มาทำการแก้ตรงนี้สมาชิกในทีมก็แค่เพิ่มเข้าไปว่า Magic อาร์ เอ็กซ์ แล้วก็เพิ่มสมาชิกในทีมเข้าไป แต่ว่าตรงนี้เนี่ยอ่ามันยังไม่ขึ้นเข้าไปให้นะครับ เพราะว่าคนที่ชื่อว่า Magic อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยยังไม่ได้ลงทะเบียนในรุ่นประชาชน ถ้าสมมติว่าลงทะเบียนรุ่นประชาชนผ่านแล้วเนี่ยผมมาใส่ใน username ตรงนี้มันเข้าได้เลย แล้วก็ได้ปุ๊บเรียบร้อยก็ส่งรายชื่อทีมตรงนี้เข้ามาเลย ผมก็จะเห็นเลย โดยที่ไม่ต้องมาส่งหลักฐานไม่ต้องมาทำการยืนยันอะไรให้วุ่นวายเห็นไหมครับจบเลย และนอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมยังสามารถดูทีมที่ตัวเองเข้าร่วมนะครับก็คือในกรณีที่ท่านผู้ชมไม่ได้เป็นคนสร้างทีมแบบไปมีหัวหน้าทีมแล้วตัวเองก็ไปอยู่กับเขาเฉยๆเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถมาเช็คตรงสีเขียวได้นะครับว่าดูทีมที่เราเข้าร่วมว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับทีมอะไรมันก็จะขึ้นมาในหน้านี้เลยนะครับและสำหรับการโอนเงินค่าสมัครการแข่งขันนะครับผมก็จะมีลิงก์ที่แปะไว้ให้ตรงนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมก๊อปนะฮะแล้วไปเปิดในเบราว์เซอร์ของท่านผู้ชมนะครับซึ่งก็จะเป็น Google Form แบบนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเขียนชื่อทีมของตัวเองมาตรงนี้นะครับสมมุติชื่อทีมกกกแบบนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มไฟล์ครับอัปโหลดสลิปค่าสมัครของตัวเองเข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถเข้าไปที่ Facebook แล้วก็เข้าไปในกลุ่มสามคูณสาม Beat Bucket ตรงนี้เป็นการสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับว่าเออเอ๊ะตรงนี้อะไรยังไงยังสงสัยอยู่ก็เนี่ยเข้ามาเลยนะครับหรือว่าโทรสอบถามตามเบอร์ที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับมาดูที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นคือเรื่องของทีม แอล เอ Lakers นั่นเองครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าจริงๆผมพยายามหาทีมอื่นอย่างที่บอกไปอยากจะเล่าข่าวทีมอื่นนะแต่ว่า Lakers มันเป็นทีมร้อนแรงใครๆเขาก็อยากรู้เรื่องนี้แล้วนักข่าวต่างประเทศเนี่ยเขาก็เขียนแต่ทีม Lakers ให้ผมทำยังไงก็มันมีแต่ข่าว Lakers และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับในตอนนี้นะครับที่ฟอร์มของ Lakers นี่ต้องบอกว่าดีขึ้นแบบชัดเจนกับการเปลี่ยน line-up เปลี่ยนผู้เล่นใหม่ของเขาซึ่งถึงแม้ว่าในเกมแรกนะครับพวกเขาจะแพ้กับ Portland Trail Blazers ซึ่งแบบโอ้มันใช่อยู่บ่ว่าทำไมแพ้กับพอร์ตแลนด์แบบนี้แต่พอมาในเกมที่สองครับท่านผู้ชมครับพอเกมที่มาแข่งกับ New Orleans Pelicans เนี่ยกลับสามารถเอาชนะได้แบบขาดลอยถึงสิบแปดแต้มและทุกอย่างก็ดูดีดูดีไปหมดนักข่าวก็ไปถามแอนโทนีเดวิดแอนโทนีเดวิดก็ให้สัมภาษณ์ด้วยความแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมของเราทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมดแล้วเขาก็เน้นย้ำด้วยนะครับว่าเขา rebound ได้ง่ายขึ้นเพราะผู้เล่นสามคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันช่วยทำให้ตัวเขาเนี่ยมี spacing ในการเล่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะกับทางด้านของดิเจโรรัสเซลแล้วก็มาลิกบิสลีย์ที่พอเกมบุกใช่ไหมมันสร้าง spacing เพราะว่ายิงวงนอกได้เยอะในขณะที่ในเกมรับโดยเฉพาะในเรื่องของการ cut เข้าตรงกลางในการแบบกระโดดเข้ามา rebound อะไรอย่างเงี้ยนะครับผู้เล่นอย่างจาเรนแวนเดอร์บิลเนี่ยก็สามารถทำได้ดีโอเคถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้เก็บ rebound เยอะแต่ว่าแอนโทนีเดวิดบอกว่าเขาเนี่ยสามารถสร้างพื้นที่ให้แอนโทนีเดวิดสามารถเก็บ rebound ได้แบบ ง่ายๆ ไม่เปลืองแรงเยอะ ซึ่งจากที่อ่านสัมภาษณ์มานะครับก็ดูเหมือนว่าแอนโทนีเดวิดจะพอใจนะครับกับทีมใหม่ของตัวเอง ซึ่งถึงแม้ว่าจะบอกว่าตัวรัสเซลเวสต์บรูกก็เป็นผู้เล่นที่ดีนะผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมนะเขาตั้งใจสู้เสมออะไรเงี้ยแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมจะลงตัวมากกว่า ในขณะเดียวกันครับทางด้านของดาวินแฮมนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เขากำลังพยายามหา balance ของทีมอยู่ว่าใครควรจะไปอยู่อะไรแบบไหน อย่างในเกมแรกที่แพ้พอร์ตแลนด์นะครับเขาให้เดนิสชโรเดอร์กับดิโจรัสเซลที่แบบเป็นตำแหน่งเดียวกันไหนลองมายืนคู่กันดูซิเล่นกันได้ไหมอะไรอย่างงี้แต่พอมาในเกมที่ สอง ที่ชนะเขาก็ลองปรับดูให้เดนิสชโรเดอร์เนี่ยมาเป็นตัวสำรองให้เดนิสรัสเซลเนี่ยมาเป็นตัวจริง และในเกมหน้าก็อาจจะเอาเดนิสรัสเซลเนี่ยมาเป็นตัวสำรองแล้วเดนิสชโรเดอร์มาเป็นตัวจริงลองสลับแบบนี้ดูก่อนครับแต่อย่างไรก็ตามตัวดาวินแฮมก็บอกว่าเขารู้สึกมั่นใจนะว่าทีม Lakers เนี่ยจะสามารถที่จะเข้าสู่รอบ play-in เพลย์ออฟสามารถเข้าสู่รอบเพลย์ออฟได้เพราะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยความ toxic หรือว่าเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับบาสเกตบอลเนี่ยมันน้อยลงอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าคือเขาไม่ได้ไปโทษรัสเซลเวสต์บรูกนะครับว่าเป็นคนที่ทำให้บรรยากาศในทีมมันเสียมันแย่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าผลงานของ Lakers ที่บางวันก็เล่นดีบางวันก็เล่นห่วยอ่ะมันขึ้นอยู่กับบรรยากาศของทีมในห้อง locker room เพราะว่าบางทีก็แบบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทะเลาะกันหรืออะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็มีผู้เล่นบางคนออกมาบอกว่าเนี่ยผู้เล่นคนนั้นก็คือแพทริกเบเวอรี่นั่นเองครับ ก็บอกว่าเนี่ยฟอร์มของ Lakers เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องบาสเกตบอลนะ ถ้าหากว่าเอาดึงฝีมือมาจริงๆเนี่ยพวกเราเล่นได้แน่นอน แต่ว่ามันมีเรื่องแบบว่าจุกจิกกวนใจเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นนอกเหนือจากบาสเกตบอลเยอะมากเกินไป เป็นเหตุผลที่ทำให้ฟอร์มของ Lakers มันแกว่ง แต่ทีนี้พอทุกอย่างมันแบบว่าเหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนอะไรไปหมดแล้วเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูต่อไปครับ เพราะว่าถ้าหากว่าพูดกันตามตรงตอนนี้ก็มีข่าวนะครับว่าทางด้านของเลบรอนเจมส์เนี่ยไม่พอใจแอนโทนีเดวิดครับที่ไม่สามารถโชว์ผลงานได้อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของอาการบาดเจ็บ คือจากรายงานเนี่ยตัวเลบรอนเจมส์ก็ไม่ได้ไปหงุดหงิดใส่แอนโทนีเดวิดแบบตรงๆนะครับว่าแบบไอ้ยอย่าเจ็บดิวะมึงเล่นมึงห้ามเจ็บนะเว้ยซึ่งไอ้ความเจ็บแบบนี้มันก็ช่วยไม่ได้ไงแอนโทนีเดวิดเองก็ไม่ได้อยากจะเจ็บอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าหมายถึงว่าบางจังหวะที่เล่น safe ก็ควรจะ safe กว่านี้ หรือว่าความตั้งใจความสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นแค่ข่าวที่เหมือนกับว่านักข่าวเนี่ยพยายามปูมาเฉยแล้วก็ตอนนี้มีกระแสนะครับว่าทางด้านของดัลลัสแมฟริกกับตัวแอนโทนีเดวิดเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ว่าอยากจะทำการเทรดอยากจะทำการย้ายไป เพราะในตอนนี้เนี่ยสัญญาของแอนโทนีเดวิดที่มีกับทีม Lakers เนี่ยมันก็ใกล้ที่จะหมดลงแล้วครับอย่างในปีหน้าเนี่ยก็ต้องเริ่มทำการพูดคุย อาจจะทำการเทรดหรือว่าต่อสัญญาอะไรกันแบบนี้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนมองว่าเอ๊ะปัญหาจริงๆของ Lakers มันคืออะไรกันแน่อาจจะเป็นเลบรอนที่ demand มากเกินไปหรือเปล่า อันนี้เขาพูดกันนะครับเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เราก็เห็นเหมือนกันว่าตอนที่เลบรอนเจมส์สามารถกลายเป็นผู้เล่นที่สามารถทำแต้มได้มากที่สุดของบริษัท เอ็น บี เอ เนี่ยแอนโทนีเดวิดเองก็ไม่ยิ้มนะครับก็นั่งแบบเซ็งๆก็แบบว่าดูแบบเออมึงทำได้ก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวก็ไปถามครับว่าเออคุณไม่ดีใจกับเลบรอนเจมส์เหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวที่เดวิดนะครับก็บอกมาบอกว่าคือผมก็ดีใจกับเลบรอนเจมส์นะแต่ว่าเกมนั้นน่ะเรากำลังตามอยู่เข้าใจไหมคือแบบเรากำลังแข่งกับ โอ เค ซี ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวที่นี่บอกว่าเรากำลังจะแพ้แล้วสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็คือชัยชนะ เพราะว่าสถิติการเล่นของทีมมันไม่ดีเลย เราอยากจะเข้ารอบเพลย์ออฟอยากจะเข้ารอบเพลย์อินแต่ว่าทุกคนกลับไปให้โฟกัสทางด้านของแบบเลบรอนเจมส์กลายเป็น ผู้เล่นที่ทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งโอเคมันก็เป็นเรื่องที่เขายินดีแต่ว่าเขาก็ซีเรียสไงเขาก็อยากชนะอะไรอย่างนี้แล้วตัวที่เดวิดก็บอกว่าเลบรอนเจมส์ก็เข้าใจความรู้สึกเขาดีเออว่ามีความตั้งใจที่จะอยากให้ทีมชนะอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เลยเป็น conflict ก็เลยทำให้เกิดขึ้นว่าเอตรงนี้เนี่ยเป็นเชื้อไฟหรือเปล่าที่ทำให้แอนโทนีเดวิดกับเลบรอนเจมส์เนี่ยเริ่มที่จะไม่ถูกกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะที่นักกีฬาภายในทีมของตัวเองมีเรื่องผิดใจได้แต่สุดท้ายมันต้องคุยกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าฟอร์มของ Lakers มันค่อยๆดีขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยตรงปัญหาตรงนี้เนี่ยมันน่าจะถูกแก้ไปอันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดถึงกันขึ้นมานะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันข่าวปั่นหรือเปล่าเลบรอนเจมส์จะมาหงุดหงิดที่แอนโทนีเดวิดเจ็บได้ยังไงมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้มันก็ไม่แน่ครับบางทีมันก็คุยกันแบบหลังบ้านนะนะแต่เขาใช้คำว่า LeBron is not happy with Anthony Davis ที่แบบไม่สามารถที่จะลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็แบบต้องมาแบกรับภาระก็คือบางทีเนี่ยอันนี้ถ้าผมเดานะเลบรอนเจมส์อาจจะไม่พอใจในส่วนของที่เขาจะต้องลงเล่นเยอะเกินไปในตอนนี้ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องรับภาระหนักแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยเพราะอย่างที่เราทราบกันดีครับตอนนี้เลบรอนเจมส์เนี่ยก็อายุก็สามสิบแปดแล้วเนาะแต่ว่าเขายังมีค่าเฉลี่ยในการลงเล่นสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดสอง นาทีเลยนะครับอันนี้คือสิบเกมล่าสุดนะครับแต่ว่าถ้าตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยเขาก็มีค่าเฉลี่ยในการลงเล่นถึงสามสิบหกนาทีเลยซึ่งในความเป็นจริงแล้วเลบรอนเจมส์ไม่ควรลงเล่นเยอะขนาดนี้ครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามพอได้ทางด้านของนิโจรัสเซลลงมาช่วยถือบอลคุมทีมให้เนี่ยน่าจะทำให้เลบรอนเจมส์มีโอกาสได้พักมากกว่านี้ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้นะครับบางคนก็อาจจะบอกว่าอ้าวก็เลบรอนเจมส์ก็อยากอยู่ในสนามนานๆตัวเองจะได้ทำแต้มอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องจะมาบ่นทำไมแต่ถ้าสมมติในแง่อีกแง่นึงเลบรอนก็จะคิดว่าอ้าวผมไม่ได้อยากลงเล่นขนาดนี้นะครับผมอยากจะลงเล่นประมาณสักยี่สิบห้านาทีต่อเกมแต่ว่าเอายี่สิบห้านาทีแบบเน้นๆเอาแบบเออมีแรงเต็มที่สามารถทำได้ไม่ต้องมาประคองช่วยทีมอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็รอดูต่อไปนะครับสำหรับทีม Lakers เนาะตัวผมคิดว่าก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะหลังจากที่ดูเกมที่ชนะล่าสุดก็ดูแบบบรรยากาศในการเล่นทุกอย่างอะไรมันก็ดีขึ้นนะครับอ่านี่นี่นี่เขาบอกอีกนิดนึงก็คือว่าตัวแพทริกเบลรี่นะครับที่โดนปล่อยตัวออกไปเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าอย่าโทษรัสเซลเวสต์บรูกนะรัสเซลเวสต์บรูกคือคนที่มีความตั้งใจคือนี้อย่างที่เราทราบกันดีเมื่อก่อนเนี่ยรัสเซลเวสต์บรูกกับแพทริกเบลรี่คือผู้เล่นที่เหม็นขี้หน้ากันนะครับเกลียดขี้หน้ากันอัดกันตลอดตัวแพทริกเบลรี่ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้ร่วมทีมกับตัวรัสเซลเวสต์บรูกเขาได้สัมผัสตัวตนรัสเซลเวสต์บรูกจริงๆเนี่ยก็คือเฮ้ยรัสเซลเวสต์บรูกคือคนที่มีความตั้งใจในการแข่งในการฝึกซ้อมอะไรมากนะไม่ว่าจะเป็นในห้อง locker room หรือว่าตอนจะไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนแรกเสมอแล้วก็อันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่าในการไปแข่งเวลาที่ไปสนามเขาจะมีรถบัสของทีมเนี่ยสามคันก็คือมีคันแรกก็คือใครอยากไปก่อนก็ไปเลยอะไรไปก่อนเวลาคันที่สองตามเวลาคันที่สามไปซึ่งรัสเซลเวสต์บรูกเลบรอนเจมส์แล้วก็แอนโทนีเดวิดเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในคันแรกเสมอแต่ว่าคนที่พร้อมเวลาไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาเห็นคนแรกเลยนะแบบไปถึงสนามปุ๊บแล้วเห็นแบบใส่ชุดพร้อมใส่หูฟังพร้อมยิงพร้อมเล่นเลยเนี่ยคือรัสเซลเวสต์บรูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ว่ามีข่าวบอกว่ารัสเซลเวสต์บรูกคือคนป่วนคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือครับว่ารัสเซลเวสต์บรูกเป็นตัวป่วนเป็นตัว toxic ของทีมชอบทำให้บรรยากาศของทีมมันเสียแบบว่าไม่ตั้งใจ ซ้อมแบบเหมือนทิ้งทีมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยตัวแพทริกเบเวอรี่ออกมาปกป้องรัสเซลเวสต์บรูกนะครับว่าไม่เป็นความจริงเลย แต่ว่าไอตัว toxic อะผมคิดว่าอาจจะใช่นะแบบแกอาจจะเซ็งหรืออะไรทำแบบเพื่อนร่วมทีมเซ็งไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องภายในที่ผ่านไปแล้ว รู้ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่แน่อีกประมาณ ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าอาจจะมีการออกมาเปิดเผยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปเสือกเขาดีกว่า บางคนบอกว่าไม่เสือกไม่ได้ฮะเพราะว่าถ้าไม่เสือกนี่ผมก็ไม่รู้จะดูช่องพี่ทำไม <laughs> อ่ะมาดูอีกหนึ่งทีมนะครับที่ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างคับขันเหมือนกันกับทีม Golden State Warriors ซึ่งต้องบอกงี้ครับว่าถึงแม้ว่าทางด้านของ Steph Curry เนี่ยจะออกมาบอกว่าเขายืนยันนะว่าทีม Golden State Warriors เนี่ยยังเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพอยู่เอางี้ละกันยังเป็นทีมที่สามารถที่จะลุ้นเข้าสู่รอบเพลย์ออฟชิงแชมป์อะไรได้อยู่แต่ว่าถ้าเขาดูตามสถิติแล้วก็ดูแนวทางในตอนนี้ของทีมเนี่ยมันดูจะสวนทางกับสิ่งที่เขาพูด โดยเฉพาะในเรื่องของเกมป้องกันครับที่ในตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ Golden State Warriors เป็นทีมที่ป้องกันประสิทธิภาพดีที่สุดอันดับที่ สอง ของลีกเลยนะครับแต่พอมาในปีนี้ครับพวกเขากลับตกลงไปครับอยู่ที่อันดับที่โอ้ตกลงมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบ เลยนะครับโหตกมาแบบคูณ สิบอะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุสำคัญครับว่าทำไมทางด้านของ Golden State Warriors ถึงอยากได้ตัวป้องกันอย่างแกรี่เพตันทูเข้ามา แต่ว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บทำให้แกรี่เพตันยังไม่สามารถที่จะลงมาช่วยทีมได้ ซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของ Warrior เนี่ยก็เหมือนจะพยายามดึงตัวผู้เล่นคนอื่นเข้ามาเสริมทีมอีก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเควินเลิฟโดยก่อนหน้านี้นะครับตัวเควินเลิฟเนี่ยได้ทำการ buyout ออกจากทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีบทบาทกับทีมแล้ว แล้วก็ทีมเนี่ยอยากจะไปต่อแล้วก็เหมือนเป็นการจากกันด้วยดีนะครับบางคนบอกว่าทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยสมควรที่จะ retire เสื้อให้กับเควินเลิฟซะด้วยซ้ำไป แต่ว่าในตอนนี้ครับถ้าหากว่าเควินเลิฟเนี่ยอยากจะมาอยู่กับทีม Golden State Warriors เนี่ยข้อดีอย่างเดียวเลยก็คือว่าตัวเควินเลิฟเป็นตัว big man ที่สามารถจ่ายได้ดี สามารถเล่นเข้าคู่กับระบบของ Golden State Warriors ได้ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่เป็นเพื่อนกับเคทอมสันสมัยที่อยู่มหาลัยก็คือเหมือนกับว่า เล่นเล่นในมหาลัยเดียวกันอะอะไรอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ผมไม่ได้เปิดหรอกจริงๆเมเจมันเปิด นี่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 มันมีภาพครับเคลย์ทอมสันกับเควินเลิฟนะครับสมัยเด็กเนี่ยอยู่ด้วยกันมาก่อน อันนี้น่าจะเป็นตีเบสบอลนะเควินเลิฟกับเคลย์ทอมสันเนี่ยไม่เคยอยู่ทีมบาสเดียวกันนะครับแต่ว่าเคยอยู่ทีมเบสบอลเดียวกันเฉยๆครับคือเป็นเพื่อนรู้จักกันมาก่อนเฉยๆเอออันนี้ก็เลยไม่ไม่น่าจะมีผลอะไรครับเป็นเพื่อนแบบสมัยเด็กสมัยเด็กก็เลยคงแบบไม่ช่วยอะไร แต่เขาก็บอกว่าเออถ้าเอาเควินเลิฟเข้ามาในทีมอ่ะมันดีนะทำให้ offensive ของทีมมันดี แต่ว่าสิ่งที่ทีม Warrior ต้องการตอนนี้คือทีม defensive ต่างหาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เควินเลิฟมาเนี่ยคงจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ ดังนั้นไอ้เรื่องข่าวลือที่เควินเลิฟจะมาร่วมกับทีม Golden State Warriors ตอนนี้เนี่ยน่าจะค่อนข้างที่จะไม่เป็นผลสักเท่าไหร่นะครับ แต่รู้ไหมครับท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้มีข่าวลือที่ว่าเควินเลิฟจะไปอยู่ทีมไหนดีที่สุดนี่ก็คือ Lakers ครับ Lakers อีกแล้วเหรอแต่จริงๆนะตอนนี้ดูเหมือนว่า Lakers จะเล่นในเชิงของ spacing มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเควินเลิฟตอบโจทย์นะครับ เกมป้องกันก็มีตัวคอยโดดคอยรับอยู่แล้วไป Lakers อีกเนอะ